สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ อยู่คุยกันอยู่ดีๆ ทุกอย่างดูกำลังจะเริ่มต้น แต่เอ๊ะ สักพักเดียวเท่านั้นแหละครับ หาย หายไปเลยครับ ก็งงกันละสิ ทีนี้ ทิ้งข้อสงสัยต่างๆนานาไว้ ให้คุณแบบไม่หยุดไม่หย่อน ไม่ดีตรงไหน หรือเขาเป็นอะไร ทำไมหายไป ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สิบ เหตุผลว่าทำไมผู้ชายหายไปโดยไม่บอกกล่าวนำมาให้คุณสาวๆได้ดูเหตุผลกันว่าทำไม ส่วนจะมีอะไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง คุณมีเซ็กกับเขา สาวๆคนไหนใจถึงเมื่อเจอคนถูกใจแล้ว อาจจะมีความสุขจนเลยเถิดไป ผู้ชายเหล่านั้นอาจจะมองว่าคุณง่าย เพราะฉะนั้นความท้าทายของเขาจึงหมดลง เขาก็เลยหายไป สงสารก็แต่คุณสาวๆ อุตส่าห์ให้ความสุขไป กลับโยนทิ้งซะอย่างนั้น แหม มันน่าซัดซักโบกจริงๆครับ ข้อที่สอง คุณไม่มีเซ็กกับเขา อะไรนะ คุณพระ นี่มันอะไรกันนี่ มีก็หาย ไม่มีก็หาย เฮ้อ ผู้ชายบางคนชอบผู้หญิงที่ผ่อนคลาย สบายสบาย ถ้ามาเป็นประเภททำงานหนัก ไม่มีเวลา เขาก็คงจะหายไปเลยนะสิครับ เอาใจยากนักนะ ผู้ชายสมัยนี้ครับ ข้อที่สาม คุณไม่เคยออกค่าใช้จ่าย บางทีเรื่องแบบนี้ก็ควรเป็นหน้าที่ของผู้ชายนะ จะเดทกับคุณสาวๆทั้งทีก็ต้องมีบักเก็ตกันซะหน่อย แต่ใช่ว่าจะปล่อยให้เขาออกฝ่ายเดียวล่ะครับ ลองเสนอตัวออกบ้าง อาจจะเป็นมื้อเล็กๆก็ได้ แต่ถ้าไม่ออกเลย อันนี้คุณผู้ชายอาจจะไม่ชอบก็เป็นได้ครับ ข้อที่สี่ เวิ้นเวอร์ การพูดมากเป็นอาการปกติของคุณผู้หญิงนั่นแหละครับ แต่ถ้ามันมากจนเกินไป มันก็จะกลายเป็นความรำคาญเอานะครับ เอาแบบพอดีพอดีแล้วกันครับ ข้อที่ห้า เงียบเฉย เอา เอาอีกแล้วครับ พูดมากก็หายไป ไม่พูดก็หายอีกเฮ้อ แต่มันก็จริงๆนะครับ ถ้ามันเงียบเกินไป คงอึดอัดน่าดู อย่างที่บอกอะนะ คุณสาวๆ พอดีพอดีจะดีที่สุดครับ ข้อที่หก เขาไม่ชอบการแต่งกายของคุณ บางทีก็เลือกแล้วนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ถูกใจ คุณผู้ชายชอบการแต่งกายแบบเดียวกับเขา อย่างเช่น เขาสบายๆ ก็ชอบแบบสบายๆ แต่ถ้าหากคุณมาแนวเนี้ยบ เขาอาจจะขอลาไปเลยก็เป็นได้ครับ ข้อที่เจ็ด เขาไม่ชอบผมคุณ ผลสำรวจบอกว่านอกจากก้นกับหน้าอก คุณผู้ชายยังมองไปที่ทรงผม และถ้าทรงผมไม่ดีแบบชนิดที่อาจจะต้องเรียกว่าแย่ อันนี้คุณหนุ่มๆก็อาจจะบายบายไปเลยก็ได้ครับ ข้อที่แปด คุณเป็นแค่หนึ่งในตัวเลือกของเขา ฟังดูน่าเศร้า แต่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก แต่ก็น่าจะบอกกันบ้างอะไรบ้าง จะได้คุยเผื่อเอาไว้กันบ้างครับ ข้อที่เก้า พูดเรื่องแฟนเก่ามากไป พูดเล็กน้อยพอได้นะครับ แต่อย่าเยอะ เล่นเล่าประวัติตั้งแต่กรุงศรี อันนี้ก็ไม่ไหว ยิ่งคุณเล่นว่าแฟนเก่าของคุณไว้เยอะเนี่ย คนใหม่เขาก็กลัวสิว่าจะพูดถึงเขาแบบนี้กันไหม หากต้องเลิกกันไปแล้วอะครับ ข้อที่สิบ มันไม่ใช่ ของแบบนี้บางทีก็เข้าใจยาก ถ้าเคมีไม่ตรงกันซะอย่าง คุณก็บายบายไปเถอะ คุณก็น่าจะรู้ดีว่าคุณกับเขาเข้ากันได้หรือไม่ อาจจะไม่ต้องรอให้เขาหายหรอก เซโน บอกเขาไปก่อนเลยก็ได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ สิบ เหตุผลว่าทำไมผู้ชายหายไปโดยไม่บอกกล่าวจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ตอนนี้คุณอาจจะพอเดาเหตุผลได้บ้างแล้วแหละ แต่ไม่ต้องไปสนใจกันหรอกครับ คุณควรที่จะเคารพตัวเอง เขาไม่แคร์ก็ไม่ต้องไปสนใจ อยู่โสดแบบสวยๆไปก่อนก็ได้ ไม่ต้องรีบกันครับและขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ